สวัสดีครับ วันนี้พบกับจ่าดามดิงด่องแด้งเนาะครับเนาะ จากดาวที่หาย หลังจากหายไปเป็นอาทิตย์เนาะครับเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ค่อยว่าง วันนี้จ่าดามจะมา อัน พาพี่น้องป้องปายมาก้อยหอยนำกันเนาะครับเนาะมื้อแลงเนาะอืมหอยนี่ไปงมมานี่ นี่ขั้นต้นครับบ่เว้าหลาย เมมมันเต็มโทรศัพท์มันเก่าคนมันแก่ไฟมันหมด ครับหอยมาเอาซ้อนนี่มาควัดบางคนก็เฮ็ดได้หลายสูตรครับแต่ผมมีสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้เอาแต่ หัวมันนี่ตามันออกกินจะกินตามันได้ครับเนาะ แล้วแกะเอาแต่หัวมันสิไปลวกไปยังอีกนี่ นี่หอยใหญ่หอยเซอรี่หอยกับกี้หอยยังนี่ละ หอยปังหอยยังเนาะเขาเอื้อนกัน นี่คือกันละครับหอยกินได้หมดเฮ็ดสะอาดสะอาด แล้ว เฮ็ดแป๊บนึงครับนี่เอาออกหลายๆนี่ ก้อย มักกินหลายก็เอาหลายมักกินหน่อยก็เอาหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะดามแป๊บนึงสิอันควัดออกแป๊บนึงแล้วสิเบิ่งวิธีการคั่นนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาแกะแล้วนะครับเนาะนี่มันจะเป็นจังซี่ครับนี่แกะแล้วนี่ นี่แกะแล้วโอ้อยู่คนเดียวมือนี่ต้องอันนั้นนี่ครับแกะแล้วปึ๊บจังซี่ เฮาสิมาคั่นใส่เกลือได้ครับบาด คั่นใส่เกลือเอาเมือกมันออกก่อน ถ้าเมือกไม่ออกนี่มันจะเป็นอันตรายเด้ครับสารพิษมันอยู่ในเมือกมันนี่แหละนี่เทใส่เกลือลง คั่นบ่ได้คั่นเทื่อเดียวเลย คั่นหลายเทื่อเลยครับคั่นหลายน้ำอยู่หลายน้ำเติบ คั่นใส่เกลือนี่เอาเชื้อโรคออกแล้วก็คั่นใส่ใบใบหมากสีดานี่ แล้วสิเอากลิ่นคาวออกเอาเมือกออกครับใบบักสีดาหรือใบหมากฝรั่งบ้านเฮาเนาะครับเนาะเดี๋ยวจ่าดามคั่นเสร็จแล้วจ่าดามจะเอามาให้ดูให้ดูนะครับเนาะหลังจากคั้นเสร็จถ้ายังไม่ถ้ามันสกปรกเนี่ยมันจะมีเมือกอย่างนี้ครับนี่มันจะสกปรกแต่ถ้าคั้นเสร็จมันจะขาวจั๊วะเลยครับเดี๋ยวติดรอติดตามตอนต่อไปครับ
เออเรา
อ่ะมาต่อครับ
อันเราเว้าหน้าแถวอยู่เพราะว่า
หลังจากที่จ่าดามคั้นเกลือเป็นโอ้เป็นสิบรอบมันจะมาขาวจริงพูน
เราเว้าหน้าแถวอยู่ มื้อนี้น่ะจะจ้าฟังอยู่
กับคั้นใบมักซีดาจนหมด
ที่ร่วมกันนะ
เฮาก็สิมาซอยได้อครับอันนี้นี่
เออเราเว้าหน้าแถวอยู่
มันตอนใหญ่
จะเอาไว้
สวัสดีครับมันตอนใหญ่เฮาก็สิมาซอยมันตอนน้อยๆ
อืม เดี๋ยว
นี่
ซีเรียสขนาด
ซอยเด้อ
คือโทรศัพท์ซีเรียส
ซอย ซอยซอย ซอยแล้วให้จังไดบาดนี่ เอาไปลวกน้ำร้อนครับลวกน้ำร้อนแล้วเฮาก็มาน็อกน้ำเย็น เนาะครับเนาะ นี่ยานางที่พากินข้าวแลงกับก้อยหอยครับแซ่บมื้อนี้ เดี๋ยว
อะไรสดกันเลย
ซอยแป๊บนึงเดี๋ยวครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนสุดท้าย คักปลาหยังโอ้ยเดี๋ยวก่อนสิไปดังไฟยาดามขอ ขาเสียก่อน
นั่น เขาฟังไว้ไว้นะ
อืม
มีคนติดตามอยู่
ว่าน่าเกลียดเลย
หลายมีพ่อแอบติดตาม
อ่าแป๊บนึงนะครับเด้อเดี๋ยวจ่าดามขอซอยแล้วก็หาเบิ่งตอนปรุงตอนกินโอ้โหยพ่ออีแม่เอ้ย
นะจ่ายังบอก จะว่าไง เอาจอยัง
จ่าดามก็ซอยไปเนาะครับเนาะแล้วก็มีน้องปั้นมา
ฮะสิเจาะหยังสั่น
มาจ้า
ปั่นฟืนช่วย
นี่มาบ้าน
แบบอีสานบ้านเฮาครับเฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮา
เพิ่นสิเจาะหยังไว้เนาะมื้อวันหยุดได้ว่าสิ
ผมก็ซอยไปน้องเขาก็มาเฮ็ดซอย
บ่ได้หยุดหรอกทั้งตัวฮะ หยุดจังใดเขาจะมาเบิ่งกันมาเฮารอเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยก้อยหอยยามแลงอื่นมันหยุดครับก็มัน
มาเบิ่งมาเบิ่งวันศุกร์พี่
วันวิสาขะ
มามาวันศุกร์ก็แหละ พฤหัสพุธพฤหัสศุกร์ฮะ
ตื่นสายได้จักหน่อย
มีโอกาสเตรียมตัวแค่สองวัน
เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นอาจ
หลังจากที่ ผมเนาะครับเนาะดังไฟคั่วอีสานบ้านเฮาครับบ่
ของพี่มีทุกอย่างแต่ซุมื้อนี้พี่เริ่มว่าพี่บ่มีแล้ว
ต้องใส่แก๊ส ต้มมาฮ้อนจังซี่นี่
เพราะหยังมันบ่ไหวเด้งานอันหยังก็เขาเอิ้นงานงานประปานะครับบ่อยากรับปานใดแล้วซุมื้อนี้
เฮาก็เอามานอกน้ำครับ นอกน้ำเย็น
งานประปาผมก็ยังบ่รับเหมือนกันเด้
นอกน้ำเย็นที่เฮาเตรียมไว้ มันก็สิกรอบ
เอา ไทยเผื่อเขา
มันก็สิกรอบครับ
เขาเว้าเรื่องนั้นมันอยู่ไหม
มันก็สิกรอบกรอบแล้วก็สิปรุงครับอันนี้ปรุงแล้วกินได้เลยขอเวลาห้านาทีครับปรุงปึ๊บ แป๊บเดียว อ๋อมันเหลือไฟเนาะ
น้ำแข็งขึ้นหน่อยสิ
นี่นี่นี่
น้ำแข็งขึ้นหน่อยมันสิกรอบติ
สิกรอบครับนี่แป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อห้านาทีเดี๋ยวเจอกัน
ปิดก่อนแป๊บ
อีกตอนซิมครับ
ปิดแป๊บ ซ่าเอาซ่า
หลังจากที่เฮาเตรียมการไปเวลาธุรการมันหลายครับเฮ็ดหอย หอยดีมีประโยชน์กินแล้วมีพลัง นี่ครับผมเฮ็ดมาแล้วท่านี่ว่าสิปรุงครับบัดนี้การก้อยหอยบ่ได้ยากเลย ครับลำบากนิดนึงครับมื้อนี้บ่มีตากล้อง หมู่มีหมู่หมู่มีไผมาคบครับยกแรกก็หมู่หลายอยู่ช่วงนี้มีหมู่ไผมาคอยมาคบ เนี่ยมักพริกนี่พริกขั่วครับนี่ใส่เข้าไปนี่ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่ นี่ใส่น้อยเออแต่มันต้องจำเป็นครับ นี่ผงชูรสผงชูนัว ใส่เข้าไปครับนี่ ข้าวคั่วครับนี่ครับ อยากให้หอมต้องคั่วเองแต่ว่าตัวนี้ผมมีเวลาคั่วก็ซื้อมาเอาแล้วครับห้าบาทสิบบาทขาเวลาก็ได้ขากัน ปลาแดกครับ ปลาแดกเอาแต่กินมันจะไปใส่หลายได้อเพราะก้อยหอยมันต้องสมมันนะ ก็ปกติผมสิใส่อันนั้นบ่ได้ครับมดแดงผมแต่ว่ามันค่ำแล้ว ปึ๊บใส่น้ำปลาเข้าไป มะนาวครับบาทเนี่ย อ่า มะนาว จึ๊บ การบีบมะนาวมันต้องมีเทคนิคด้วย อืมครับให้พ่ออีแม่คือบาท แวบ ผักครับที่เตรียมไว้ผักซอยไว้แล้วล่ะเตรียมไว้แต่ก่อนหน้านั้นแต่ว่าบ่ได้เห็นตอนซอย แล้วก็นี่ครับนี่ มัดเด็ดกองทัพบก มาพริกมาซอย คนครับอันนี้เขาเรียกเข้ากัน ว่าต้องแสบแน่นอนเลย นี่แหละครับสูตรเด็ดบ่ได้ซื้อจักบาทนะครับเด้ งมเอาแต่ว่า โอ้ยถ้า อยู่กับหมู่นี่สิให้หมู่ไปทายให้ดอกครับแต่ว่าจ่าดาบ่มีคนคบกูมื้อแต่ก่อนก็เคยมีเสี่ยว แต่เสี่ยวบ่ดีเหยื่อใหญ่ไม่มีหนีไปบินเดียว ไอ้แล้วบ่งึดคนไปเลยบ่สนไปเลยขอเสินให้เจริญเด้อเสี่ยว คนลืมเสี่ยว คนลืมเสี่ยวบ่เป็นหยังครับผมร้องเพลงลูกแพรได้เนี่ยบ่ได้บอกนะซิมครับบาดเนี่ย อื้อหือ แซ่บอีหลีครับ ถ้าอย่างนั้นจ่าดามขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับขอให้อย่าลืมนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ถูกใจกรุณากด subscribe รูปนิ้วโป้งชี้ขึ้น แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทางจ่าดามดิงด่องแดงครับ สวัสดีครับ